สวัสดีครับพี่น้อง
ชอบกระดิ่งใช่
หลังจากซอย ขนเต็นท์บ้านศพมาครับ งานศพมาก็มานอน
กระทิงไซส์ใหญ่มากครับดู
เบิ่งโทรทัศน์ครับพอทีวีนี่ครับ
จับไม่ได้เหมือนกันนะชอบบิดตัวเนาะ
เบิ่งลูก สองตัวมานอน บอกว่าให้มาบ่ให้มาบ่ให้ขึ้นก็นอนมือ เอาลงก็ขึ้นมาเก่าเอาลงก็ขึ้นมาเก่าครับ
จบ
นักเลยหายใจบ่สะดวก เนาะ
เอาอะไรเอาไม้
เอาลงก็ขึ้นมาบ่ยอมครับ ต้องนอนทับท้องกัน
นี่ครับดูปลากระทิง จับแน่นๆเลยนะ ใส่ห่างไม่ต้องไปกลัวนะ
ไฟนี่ ดื้อก็ดื้อครับ แมวพวกนี้ ถ้าว่าไปใส่นี่อยู่บ้านนี่ก็อยู่สิล่ะครับหมด มือเบิดเว้นเอารถนอนทับกันอยู่นี่
ไม่รู้จะเป็นปลาอะไร
มานอนปั๊บก็ถึงมานอนรถ เอาออกก็ ขึ้นมานอนเอาออกขึ้นมานอน
ไวครับ
บอกว่าพ่อหนักพ่อหนัก
ตอดไวมาก
ก็ขึ้นมาอยู่
ตอดไวมากเลยนะ ตึ๊บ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 ไปเลย
สองตัวนี่ ตามจริงมันจะขึ้นมาสามหมดนะ แมวหน่อยสี่ตัว ครับวันนี้นอนนี่เราก็ หลับดีขนาดโกนสดๆ
สปอนก็มาครับดู นู่น ตอนไหน
ดึกกะดึก มึนกะมึน ตอนนี้ก็ 5จะ 6 โมงแล้วครับ
ใช้ได้นะ
ใกล้จะ6 โมงแล้ว ยังไม่ได้ลงไปเลยเอาอาหารให้กบให้ปลาเลย
ขวาสุดอ่ะ เอาเหรอ อ้าว
นอนคอทีวีครับ
ติดไอ้บู
ตื่นได้แล้วก็ลูก ลงไปเล่นข้างล่างได้แล้วก็ พอมันนอน ขามันควายเนี่ยมันนอน มันบอกขึ้นหมดนะ
โอ้ เหลือเลย โอ้โห
มันขอให้นอน ให้นอนซุบ
ใหญ่จนน่ากลัว
อกซุบท้องเลยก็เอาแล้วขามันบ่ขึ้นหมดนะ ย้อนเนี่ย
กลัวเลยอ่ะ
ตัวนี้คืออันนี้ ขนาดแห้งบืนขึ้นติ๊ก
เลยนะ ใหญ่จัด
แต่อีติงเอาลงเลยดึงเนี่ย ดูดิดูดิ
ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้
อันนี้คืออันนี้
ลายออกเหมือนคล้ายๆไอ้เหลือม เดี๋ยวกัดนะแก้นั้นไปเลยเดี๋ยวช่วยแก้